สวัสดีค่ะ วันนี้รายงานจากบ้านสวนสะเพลงนะคะ คือเราจะมาพูดถึงเรื่องหมายกำหนดการในวันจัดงานเปิดตลาดอินทผลัมนะคะ ซึ่งเราได้เปิดมาแล้วของปี สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบ นะคะ เราจะเปิดวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะคะ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเปิดตลาดอินทผลัมแห่งประเทศไทยนะคะ ทีนี้ท่านผู้สนใจหรือสมาชิกท่านที่มีผลผลิตออกนะคะ จองบูธที่จะมาร่วมงานกับเราได้เลยบูธฟรีนะคะ ขอให้แจ้งความจำนงมาว่าอาจจะมาเปิดบูธกับเรานะคะ งานจัดทั้งหมดนะคะ งานจัดทั้งหมดอาจจะเป็น สามสิบ วันขึ้นนะคะ วันปิดงานนี่เรายังไม่ได้มีกำหนดการ เราต้องไปดูอีกทีว่าจะเป็นวันไหน แต่วันเปิดนี่เราดูเลิกดูยามแล้วคือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ระหว่างคริสต์ศักราชกับพุทธศักราชที่จะหลงกันอยู่ในสองปีนี้นะคะ ทีนี้วันนี้ก็อยากจะพาเที่ยวชมอินทผลัมบ้านสวนสะเพลง ซึ่งได้เปิดได้เปิดตลาดเปิดสวนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เราได้ก้าวเข้าสู่ตลาดนะคะการค้ากับเดอะมอลล์นะคะ เราได้ส่งเดอะมอลล์ ซึ่งเดอะมอลล์ก็ต้องการผลผลิตจากเราถึงวันละหนึ่งตันนะคะ ตอนนี้เราก็มองตลาดในส่วนอื่นๆ เราก้าวขึ้นเดอะมอลล์ด้วยคุณภาพนะคะ ได้ฉายาว่าหวานจนฝันถึง เพราะว่าความหวานจากบ้านสวนสาเพลงนี้นะคะ หวานถึงห้าสิบเจ็ดบริกนะคะความหวานหวานถึงห้าสิบเจ็ดบริกมีความหวานกรอบไม่ติดฝาดนะคะเพราะฉะนั้นวัดความหวานได้ชัดเจนแล้วก็ส่งผลให้ลูกค้ายอมจ่ายในราคาที่สูงจากคนที่เคยไปซื้อต้นไปซื้อผลอินทผลัมนะคะจากที่อื่นราคาสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะคะ บางคนซื้อมาแล้วถือมาในเข้ามาในสวนเราเลยนะคะกิโลละห้าร้อยพอมาเจอของเราแบบลูกร้ายๆไม่สวยนะคะชิมเข้าไปปุ๊บเราขายกิโลละแปดร้อยลูกค้ายอมจ่ายนะคะเพราะว่ามันอร่อยกว่าอร่อยทุกเม็ดบางคนคอมเมนต์มาเลยว่า หวานจนวางไม่ลงนะคะมีเท่าไหร่กินหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คุณภาพนะคะทีนี้อยากจะเชิญเข้าไปชมสวนสักนิดนึงสำหรับคนที่เคยมาเห็นสวนแล้วนะคะก็มาดูว่าตอนนี้ต้นมันสูงขนาดไหน ตอนนี้ก็คือต้นนะคะอินทผลัมซึ่งแทงจั่นไปแล้วนะคะสำหรับร่องนี้นะคะร่องนี้เนี่ยเราลงปลูกอยู่ประมาณเดือนกุมภานะคะเพราะไปเช็คแล้วจากภาพที่ รถแมคโครทำการขุดยกร่องตรงนี้นะคะเดือนมกราเรายังขุดร่องกันอยู่เลยเรายังตีป่ากันอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นต้นที่เราปลูกนะคะแถวนี้นะคะ ประมาณเดือนกุมภานะคะหลังจากต้นโพไปนู้นแล้วนะคะสิบแถวที่สิบที่สิบเอ็ด สิบสองนู่นจะเป็นเดือนประมาณกรกฎานะคะตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงจุดตรงนู้นนะคะบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยต้นเราลงปลูกเพียงปีเดียวแล้วให้ผลผลิตแล้วก็ได้เปิดสวนสระเพลงไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะโดยมีประธานเปิดงานของเราคือท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้เป็นเกียรติมาเปิดงานให้กับเรานะคะอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ หลายๆท่านที่ได้มาชิมนะคะก็คงจะยังจำรสชาติที่ สวนสะเพลงที่บ้านสวนสะเพลงนี้ค่ะรสชาติคือหวานกรอบอร่อยนะคะความหวานสูงถึงห้าสิบเจ็ดบริกนะคะซึ่งเราได้ฉายานี้ว่าหวานจนฝันถึงนะคะคือมีความหวาน กลมกล่อมอร่อยนะคะทีนี้ จุดหนึ่งนะคะตรงนี้เป็นจะก็จะเข้าสู่ปีที่สองหลังจากที่ตัดจั่นไปแล้วนะคะก็เป็นการบำรุงดูแลต้นนะคะเป็นเรื่องของการให้ปุ๋ยนะคะ อินทผลัมนะคะจะเก็บผลผลิตนะคะสิ้นสุดในเดือน กันยานะคะประมาณต้นเดือนประมาณวันที่หนึ่งที่สองถึงวันที่ห้ากันยาผลผลิตก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับสวนนี้ที่นี่นะคะสำหรับสวนที่บ้านสวนสับเพลงแล้วที่อื่นๆก็คงจะใกล้เคียงกันนะคะทีนี้หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำความสะอาดนะคะให้ปุ๋ยนะคะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะเราจะให้ปุ๋ยก็คือเดือนกันยาตุลาและพฤศจิกาภายในสามเดือนนี้ต้องให้นะคะเพราะว่าอินทผลัมจะต้องแทงจันทร์ในเดือนมกราคมนะคะทีนี้ในเดือนมกราคมเนี่ย เป็นฤดูของการแทงจันทร์ ต้นอินทผลัมซึ่งออกผลผลิตไปแล้วนะคะต้องการบำรุงนะคะปุ๋ยต่อต้นต่อปีที่อินทผลัมจะแทงจันทร์ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงนะคะให้ผลผลิตของเราออกมาได้ดีต่อหนึ่งต้นต่อปีนะคะจะใช้ปุ๋ยชีวภาพอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะคะแต่ต้องได้ปุ๋ยชีวภาพของแท้นะคะซึ่งไม่มีกลิ่นของขี้แล้วก็คือขี้ไก่ขี้วัวนะคะขี้แพะหรืออะไรต่างๆนะคะยกเว้นว่าขี้ไส้เดือนอันนั้นใช้ได้เลยนะคะแต่ต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะเพราะว่าปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ที่แรงมากนะคะดีมากแรงมากแต่ก็แพงมากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยสุดยอดนะคะ สำหรับ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะจะต้องไม่มีกลิ่นขี้นะคะจะต้องมีจุลินทรีย์ที่ดีมากกว่าจุลินทรีย์ที่เสียเพราะการที่เราเอาปุ๋ยชีวภาพที่เขาบอกว่าเป็นชีวภาพซึ่งเป็น ขี้วัวขี้ไก่หรือขี้แพะเนี่ยนะคะเอามาใส่แล้วยังมีขี้อยู่สิ่งที่จะตามมากับขี้ก็คือเชื้อรามันจะเป็นเหตุให้ต้นอินทผลัมเนี่ยสามารถติดโรครากเน่าโคนเน่าได้นะคะไม่ต้องคุมต้นนะคะนี่คือต้นที่ลงแล้วหนึ่งปีจะอยู่ประมาณนี้ นะคะลงเพียงปีเดียวก็ได้ผลผลิตเพราะฉะนั้น ใครที่ต้องการย่นระยะเวลาไม่ต้องการรอนะคะปลูกอินทผลัมแล้วต้องรอ สามถึงห้า ปีติดต่อเราได้นะคะเรามีต้นไซส์ที่ลงและได้ผลผลิตนะคะอันนี้มันเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ลงได้จริงเพราะว่าแปลงนี้นะคะเราลงถึงสี่ร้อยต้นนะคะเราลงถึงสี่ร้อยต้นแล้วก็ให้ผลผลิตเราลงเริ่มตั้งแต่กุมภาไปจนถึงกรกฎานะคะลงไปเรื่อยๆนะจนถึงกรกฎานะคะทั้งสี่ร้อยต้นก็ให้ผลผลิตครบถ้วนนะคะ ตกต้นหนึ่งประมาณสี่ช่อนะคะต้นนี้จะเยอะประมาณห้าช่อนอกนั้นก็สี่ช่อแล้วก็มีแปลงอื่นๆที่เราทดลองก็คือปล่อยมากกว่าสี่ช่อนะคะเป็นห้าช่อหกช่อและรวมไปถึงสิบเอ็ดช่อนะคะต้นที่เราไว้ถึงสิบเอ็ดช่อก็คือปล่อยทั้งหมดเลยนะคะเราไว้ถึงสิบเอ็ดช่อผลปรากฏว่ามันเป็นองุ่นไปเลย ลูกมันเล็ก เพราะว่าต้นมันเล็กนะคะ มันออกผลปีแรกนะคะ มันออกผลปีแรกต้นมันเล็ก ลูกมันก็ต้องเล็กไปด้วย แล้วทีนี้ความหวานในสุดยอดหวานมาก แต่ว่านะคะ มันเป็นเสี้ยนๆเพราะอะไร เพราะมันมันมันแย่งกันนะคะ มันเยอะเกินไป มันโอเวอร์โหลด อายุมันน้อย แล้วเราไปปล่อยมันเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า มันจะได้ผลมาไม่มีประสิทธิภาพความหวานได้ความหวานอย่างเดียวนะคะสำหรับต้นที่เราไว้แค่สี่ช่อนะคะ สมบูรณ์มาก ผลนะคะ ผลวัดได้นะคะ คือเรามีเครื่องวัดผลจะได้อยู่ที่สามเซนติเมตรนะคะถือว่าใหญ่นะคะ คือมากกว่าจาก สองจุดห้า ไปถึงสามเซนติเมตรสำหรับต้นที่ไว้สี่ช่อ ความหวานอยู่ที่ สามสิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด บริกนะคะ สามสิบห้า นี่ถือว่าหวานมากนะคะ แต่ก็ยังติดฝาดนิดๆนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ในช่วงต้นเดือนคือเรามีการจัดประชุมที่นี่นะคะ เป็นอินทผลัมบุฟเฟ่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราจัดบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานที่เราวัดณวันนั้นได้ สามสิบห้า บริก แต่วันที่เราจัดงานวันที่เราเปิดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ความหวานสูงถึง ห้าสิบเจ็ด บริก นะคะ ความหวานสูงถึง ห้าสิบเจ็ด บริก ทีนี้ใครต้องการหรือว่าสนใจที่อยากจะปลูกเป็นธุรกิจนะคะ นี่คือการลงทุนนะคะ การทำธุรกิจคือการลงทุน พอเราลงทุนแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องการรอ สาม ปี ห้า ปีนะคะ เราต้องการรอสูงสุดแค่ปีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไซส์นี้ติดต่ออีได้นะคะ ติดต่ออีได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สอง แปด หรือ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ